มิเกล อาร์เตต้าเชื่อว่า ประตูแรกของไค ฮาแวร์ตซ์คงจะช่วยให้ทุกสิ่งเปลี่ยนไปได้ หลังพบกับความยากลำบากในช่วงเริ่มต้นการค้าแข้งกับอาร์เซนอล ฮาแวร์ตซ์ย้ายมาจากเชลซีในช่วงซัมเมอร์ แต่เขาทำประตูหรือแอสซิสต์ไม่ได้เลยจากการลงสนาม เก้า นัดแรกในทุกรายการให้กับอาร์เซนอล จนกระทั่งเกมพบบอร์นมัธ ตอนที่มาตินโอเดกาดโดนทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษ บูคาโยซาก้าเป็นคนส่งมอบหน้าที่ยิงจุดโทษให้กับฮาแวร์ตซ์และเพื่อนร่วมทีมก็เข้ามาร่วมแสดงความดีใจกับเขาในตอนที่ยิงประตูได้ คงจะเปลี่ยนทุกสิ่งไปเลย แต่อันดับแรกถ้าหากเขามีคำถามว่า เรารู้สึกยังไงกับเขา เรารักเขามากขนาดไหน เราชื่นชมในสิ่งที่เขาทำมากขนาดไหน ผมคิดว่าไม่ต้องพูดถึงเรื่องพวกนั้นแล้วล่ะ อาร์เตต้าบอก เราต่างพยายามที่จะสนับสนุนเขาและมอบสิ่งที่ใช่ เพื่อให้เขาทำในสิ่งที่ต้องทำ เขาทำหลายสิ่งอันยอดเยี่ยมในเกม มันเป็นเรื่องของโมเมนต์นั้น นั่นคือคำถามที่ต้องได้รับคำตอบ และเขาก็ตอบออกมาแล้ว การแสดงความเข้าอกเข้าใจ ความเป็นกังวลและการเอาใจใส่ใครสักคน คือเรื่องที่ยอดเยี่ยมเลย ผมแฮปปี้มากกับชัยชนะ แต่แฮปปี้ยิ่งกว่าที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมที่แสดงให้เห็นถึงคาแรคเตอร์ที่พวกเขาแสดงออกมาในเกมนี้ แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ